เพื่อนบ้านทักไลน์ชื่นชมน้องโปรดมารยาทงามเป้ยปานวาดปลื้มสอนลูกได้ดี แม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานในวงการให้ได้เห็นกันมากมายนะคะ แต่ดูเหมือนว่าชื่อของสาวเป้ยเองไม่เคยจางหายไปจากสื่อแล้วค่ะ มีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวทายาทอย่างน้องโปรดและน้องปลาลินค่ะ ซึ่งก็มีความน่ารักเป็นประจำ ซึ่งก่อนหน้าก็มีข่าวว่าขาเตียงยังสั่นคลอนกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทั้งกับสามีแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เองเนี่ยเธอเองเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเข้มแข็งสู้เพื่อลูกๆและผ่านจุดอันตรายมาอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าการปรับจูนความสัมพันธ์ทุกๆอย่างมันดูจะลงตัวนะคะ แล้วก็จะดูแฮปปี้ขึ้น ซึ่งลูกสาวคนเล็กเองอย่างน้องปาลินอายุเกือบๆจะ3ขวบแล้วแหละค่ะ ลูกชายคนโตน้องโปรดเองก็8ขวบแล้วเป็นพี่ชายที่น่ารักตอนนี้ก็ไปโรงเรียนแบบ New Normal ค่ะ เพราะว่าจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอด ทำให้คุณแม่เป็นปลื้มสุดๆเลยแหละค่ะ เมื่อมีเพื่อนบ้านทักแชทของคุณย่าลูกๆน้องโปรดปาลินเล่าถึงความมีมารยาทของน้องโปรดพร้อมทั้งชื่นชมว่าฉลาดตอบของน้อง และยังฝากชมไปคุณพ่อคุณแม่ที่สอนลูกๆได้ดีมากๆ แม้การนี้คุณแม่เป้ยเองเนี่ยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวละค่ะ